มื้อนี้มาตามแนวทางความฝันแม่หลุ่ยงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถว่ารถกุญแจหาย ทะเบียนรถเพิ่นหลุดแต้มหนึ่งรถมันลดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว ฝันว่ามีเสียงคนมากระซิบบอกสามตัวชุดเดียวจะเป็นตัวใดไปติดตามแม่หลุยได้เลยค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันแม่หลุยงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถว่ารถกุญแจหาย ทะเบียนรถเพิ่นหลุดแต้มหนึ่งรถมันลดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว ฝันว่ามีเสียงคนมากระซิบบอกสามตัวชุดเดียวจะเป็นตัวใดไปติดตามแม่หลุยได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทั้งหลายเนาะ
สวัสดีครับแม่ลุยครับ โอ้เสียดายเนาะแม่ลุยให้เลขเล่าไหมเออตั้งแต่ต้องงวดเนาะ
ค่ะ
คุ้มกันตัดกับว่าตัดว่าติ <laughs> มันออกอีหลี
บอกไอ้ลุยได้ว่าเจ้าขึ้นมาตัดไอ้ลุย
อืม
เจ้าให้รู้สึกว่าแม่ลุยให้หนึ่งศูนย์หกเนาะคลิปแรกเนาะ
เออ เออ
เขาว่าเป็นไทยไปเล่าวเนาะ
อืม
ต้องซื้อเล่าวองค์กรบานนี้เลขเลือกออกหนึ่งศูนย์นี่ดิ
อืม
ก็คุ้มโลกให้ได้แม่ลุยยังเปล่า
หนึ่งศูนย์
เออ
อืมเพิ่นคุ้มลงอยู่เลยว่าบ่เอาดอกเอาสามตัวนี่ล่ะ
เออเพิ่นเลยว่าสามตัวเพิ่นตัดให้แต่อันรู้สึกว่าจะเป็นอัน
เออโอนกับบัญชี
ศูนย์หกก็ยังนี่ล่ะ
ศูนย์หกหกศูนย์
มันอยู่โทรศัพท์มึงแม่
หนึ่งศูนย์บ่เอาติดตัววางสิศูนย์หนึ่งไม่ว่า
เออเออแม่น
ไปหน้าตัว
บ่เอาดอกเอาสามตัวเนี่ยมันจังได้หลายว่าซั่น
อืม
ฮะ
เริ่มบ่ได้ซ้ำเจ้
อืมเลยบ่ได้จับ
แล้วก็จะได้เลขล่างเนาะพี่น้องกันเนาะ
อืม
ค่ะ
เอาวันนี้เพิ่นก็มาตามให้คือเก่าเนาะสำหรับแม่หลุยเนาะ
ค่ะ
แม่หลุยเราก็เป็นคนฝันแม่นเด้ถืองวดพันกันรถแต้มเดียวเนาะอ้าเสียดายเฮาเอาบ่ได้เฮาคือปึกเถอะบุ <laughs> ยังก็เจะฝันว่าได้เคยรถหายเนาะ
โอนให้พญาเอสอันเนี้ย
อืมฝันว่าอั่น
รถหาย
รถคันนี้เสียแล้วกุญแจมันบ่ได้ขึ้นมาได้ตัวตัวรถขึ้นมาบัดนี้ ผู้เพิ่นโทรมาแต่พุ่นล่ะทางเปล่า เจ้าได้เลขตัวใดน่าซื้อรถได้537เว้ยไปซื้อแม่นให้รถก็ซื้อ536ตัวเพิ่นว่า
เออออกอีหลี
เพิ่นก็เลยได้เออได้บ่หลายดอกเพิ่นว่า
ได้ สามตัวโต๊ดบ่
เพิ่นถือกันโตดเพิ่นบ่ได้ถือติง
อืม
ก็เลยว่ารถเฮ็ดหยังรถเอาก็รถลงมาตัวซั่นยังเถียงกันกับเพิ่นอยู่
แม่นของเพิ่น
อืมแม่นความเพิ่น
เอาก็มาตามใหม่เนาะ
บัดนี้หมอรวยเลยว่า แก้ให้ฟังแหน่หมอรวยฝันว่าได้เฮ็ดหมดคืนหมดวัน อันเพิ่นมาปั่นบักกอกเพิ่นเอาหาหน่วยเฮ็ดก็เต็มดงอยู่แหม
เฮ็ดก็หกห้าหกเนาะ
เออบัดนี้เจ้าของเพิ่นว่าเอ้ยเฮ็ดก็เป็นหาเจ็ดตัวเอี้ยเพิ่นว่าก็เอาหาเจ็ดตัวเห็นบ่เฮาซื้อ
บ่เขาว่าห้าหกห้าเจ็ด
อืม
แต่ว่ามาหาหกดอกแล้วเขาเอาให้เจ็ดหาแล้วว่าซั่นน่ะ
อืม เอาหาเจ็ดเจ็ดหามันก็สุยไปจังซั่นมันก็บ่ได้จังซั่น
เออเนาะก็เสียดายเนาะ
เออ
เอาแกลำใหม่นะครับสำหรับแม่ลุย
อืม
เออก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้ว
ไปอ่านมื้อนั้นเนาะบัดนี้มาฝันฝันเห็นแตหน้าเก่าแหมมันสิออกตัวเก่ากี่ไรเลย
อ่าเนาะเสียดายไปบ่ถึงมือเนาะ
อืม
เอาวันนี้แม่รวยฝันจังไดครับวันนี้
โอ้ย ที่แรกก็ฝันว่าลงลงคลิปแรกเนาะคลิปให้หมอรวย160บัดนอนอยู่นี่เครื่องหลับเครื่องตื่นจักสิหลับก็บ่แม่นสิตื่นก็บ่แม่นเพิ่นว่ามันบ่แม่น306เด้เพิ่นว่า
อืม
เว้ากันอยู่จักเป็นคนเป็นผีเฮาก็ฟังๆเนาะ
เออ
บัดนี้ก็ซั่นก็เอา23ไปนำแหน่พะนะเพิ่นว่า
ว่าไอ้เด็กที่บอกตัวเนาะ
เออ
เจ้าเคยฝันแบบนี้เว้ย
โอ้ยเว้ามาคนคิงลูกหามึงนี่
เจ้
เออจักแม่นคนหรือแม่นอิหยังล่ะก็สิแม่นเสียงกระซิบเนาะเฮานอนแต่อยู่นี่แหมมันก็เป็นจั่งใด
พุ่มเนาะ
นอนอยู่ไส
เพิ่นก็เคยมาบอกถูกอยู่อยู่
ลักษณะนี้บ่
เออ
แม่เอาคักเลยพี่น้องเฮา
ก็เลยว่า เอ้ามันแม่นบ่160เลขบ้านข้อย เขาเลยสู้กัน306ตัวว่าซั่นว่า เอา23ไปนำแหน่เด้อเพิ่นว่าเอ้าคือว่าจั่งซั้นซั้นเดะจักมันสิคือเก่าเราฝันบ่คือเนาะ
ว้า อืมเลขพี่บอกโอ้
เว้ามาโอ๊ยขนคิงลุกว่ะเว้า
แม
คือขน่คิงลุกว่ะ
โอ้มันนั่นแหล้วมันซุน
อืมขอให้แม่นนะแม่เนาะ
อันเจ้า แม่นเลยเนาะให้
ค่ะ
FC ด้วยยกช่องเลยเนาะ
เออ
แม่นอยู่เนาะ
แม่น
อืมอยากให้แต่แม่ลุยถึงนี่แหล้วถือประจำเฮาเอาบ่ได้ซื่อ
ยังว่า
ฝันแม่นอยู่เดะ
เมื่อกี้เราฝันแม่นแม่นได้สามงวดซ้อนสี่งวดซ้อน
ยังว่าอั่นอัน160เพิ่นให้ไปแล้วมันบ่ได้ตีเลยว่า มันก็เป็นเปลี่ยนแต่306ซื่อๆดอก
อืมๆครับเอาเป็นหยังดอก
เพิ่นก็เลยว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็ว่าส่ำนี้ล่ะ306ก็23ไปนำแหน่เพิ่นว่า
อืมเลขที่บอกเนาะเลขเครื่องรักของตื่น
คือแม่นเพิ่นตีปัญหาหยังให้เราซั้นเดะเราก็
ความหมายเพิ่นว่าบ่แม่นละมั้งมันสิว่า
อืม
บ่แม่นดอกเอา306เพิ่นว่าจังซี่นะ
เราก็ตีช่วยกัน FC หมู่ล่ะเนาะเรา
บ่ได้ตีแล้วเป็นตัวแพงเหรอ
บ่สมมุติว่าเนาะเออ
มันบ่ได้ตีดอก
อืม
แต่เก่าเขาก็ฝันละทีจั่งซี้มันก็ได้แล้วล่ะเนาะ
เออๆได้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 เอา
แม่นบ่ อืม
ไปเรือไปเสี่ยงให้เด้อ
อืมก็สิเสี่ยงลองเบิ่งอีก
เสี่ยงเสี่ยงว่าได้เงินได้ทองได้เพชรได้พลอย
งวดนั้นก็ไปเสี่ยงว่าคันสิมีแนวใดก็คันสิออกตัวนี้ก็มีแนวใดเด้อพะนักเอาเห็ดมาผ่านี่ว่ามันยังตีบ่เป็นเด้
อืม ครับ
มันคันแม่นรถอยู่รถเราก็สิได้แม่นบ่
ครับ
รถคันอยู่เรือนก็ฝันเด้หั้งถูกสามตัวพู้นหั้งบ่บอก มันออกอยู่ในเรือนมัน635มันฝันชนกันสองคันเด้เลยเอาคันอยู่นอกก่อน
ไปไปหาเมียปิดปิดปิดซะช่างวะ
เพราะว่ามันหลายคันก็ต้องเอาคันนอกก่อนเด้
อืม
เอามันบ่แม่นมันโลภมากมันบ่ดีมันหลายอันก็ย้าน FC ว่าคือลงหลายอันหลายบ่อน
มันฝันเกี่ยวหลายคัน
เออ แต่คันนี้เรายังตีบ่
อืม
รจนา
เป็น
มันบ่แม
ยังบ่ฝันเห็นจัก่เที่ย
น
เด้
รถสองคันมันซ้ำเลขตัวเดียวกัน มันต่างแค่รถแต้มเดียว
อืม
ให้เพิ่นบอกเขาว่าเลขฝันเกี่ยวรถสองคันนี่โอ้ยมันทุ่มเป็นทุ่ม
อยู่หั้น635ก็เลยเรียกเอา537ก็เลยว่าคันอยู่ในมันบ่ได้แล่นเอาคันอยู่นอกซะ
โอ้
เออ
ไปตะขาบ่จะว่าอ๋อแม่นความข่อยบ่
มันนั่งเสียหมดซุคันแต่ว่ามันได้คืนหมดซุคัน
อ๋อ คันย้าน FC ว่าฝันเกี่ยวหลายคันมันสิมั่วกันเนาะก็เลยแยก
เออ ก็เลยแยกออก
เออก็แล้วคันเดียว
ออก
เออ แล้วคันอยู่นอก
เลยเอาคัน
โอ้ย นี่ล่ะเขาว่าฝันว่าเบิดเลยเนาะ
แต่ว่ามันได้เบิดทุกคันขึ้นมาเสียมันก็ได้เบิด
คันมัน
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ได้ขึ้นมาเบิดอยู่
นี่ล่ะหลายคนยังไม่เขียวน้อยคือกันข้อยก็ได้ให้อยู่ว่าอั่น
อืม
ฝันว่าเบิดเลยมีหยังเขาว่าเบิดโลดพี่น้อง FC ค่อยเตียดอก
เพราะว่าเอ้า คันนั้นก็เลขสี่ตัวคันนี้ก็สามตัวเอามาลงหลาย FC ก็สิว่าให้เราแม่นบ่เราก็เลยตัดเอาคันนอกก่อนเราซื้อบ่เป็นซื่อๆเราบ่ลด คันนั้นมันเต็มๆเลยท้ายมัน 635นั่น
เอา เอาสิไป
อืม
ฝันนี่เบิดสุดตัวไปเนี่ยเสียงอีกวะ
บ่มื้อแลงสิเอาไปเสี่ยงใหม่อยู่
โอ้ยเสียงสิเจ้าเพิ่นให้มาครบเพิ่นบ่เนี่ย
อืมให้มาครบ
ให้มาครบเจ้าบ่ได้กักตัวเนี่ย
มีแค่306กับ23เท่านั้นที่ได้มา
เอาบ่ได้เสียงเด้อพี่น้อง
นั่นสิได้มาค่ะ
เออ
บ่หลายตัวดอกบ่ต้องเสียง
บ่ได้เสี่ยงหรอกรอบนี้ท่านนี่บ่ได้ฝันเกี่ยวกับรถเลยล่ะงวดนี้
ค่ะ
อืม
บัด
อันนี้มันฝันเป็นโตเนาะ
บ่ได้มาหลายตัวนะว่า
เออ
ให้เมียก็บอกว่าเบิดรถพี่น้องมาเรียกเอาดอกอืมเนาะก็เสียดายเนาะเก็บมันได้สามตัวเนาะเพิ่นเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เอาว่าเป็นหยังพี่น้องวันนี้เพิ่นบ่เสียงแล้วนะครับ306เนาะถ้าให้3006แล้วก็36อืมตัวเขาเจะบอกเพิ่งรับเพิ่งตื่นเขาบอกว่า
บอก FC เบิ่งมันสิเป็นคือเก่าบ่ซั้นดอกแต่ว่ามัน
306 306กับ23
คันนอนอยู่ประตูนี่มันได้เลขซุงวดล่ะซั้นดอก
อืม
มานอนนะ
มานอนตัว นอนได้ไกลผัวไกลได้ดอกอืม
อืม ก็เลยว่ามันคือเป็นเลขตัวเก่าว่าหั้นก็60บอกหมอรวย มันสิย้ำตัวเก่าว่าซั้นบัดนี้คือเป็น06บัดนี้ มันกลับกันเด้ว่าหั้นลง160เนาะตัวเดียวเด้เราลงว่าหั้นก็ได้
ครับ เอาเลขพี่เพิ่นก็แม่นในดอกเลขเจ้าให้เจ้าที่เจ้าท่านเพิ่นน่ะ
ค่ะ
อืม
เจ้าทางเจ้าเฮียนเจ้าซ่านเพิ่นน่ะแม่นอยู่สำหรับแม่ลุยเนาะเพิ่นก็ถือสามงวดซ้อนสองงวดซ้อนเออว่าหันก็ลุยแต้มเดียวเนาะอืมให้แม่นบอกเทิงในบ้านบอกเทิงข้างนอกให้มันถืออีหลีเนาะ
อืม
บอกทั้งสองคันเนาะ
อืมเพิ่นแม่นเด้แม่ลุยแต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นทางเอายากจักหน่อย
ว่าเออบัดนี้สิบ่บัง FC ดอกได้จั่งใดก็สิบอกหมดแล้วบัดนี้
ว่าเบิดโลดเออ
เออว่า แต่ว่าอย่าตีว่าหลายตัวเนาะแม่นบ่
แม่นโอ้ยพื้นหลายก็เจ้าก็มีเลยอีห่าว่า
ค่ะ
อืม
เนาะมารวยลงจนบ่มีหม้องสิเขียนว่า เอาอีกจักเอาอีกจักแผ่นไม้แอดว่า
เต็มหน้ากระดาษมันหลายแล้ว
นั่นล่ะก็เลยว่าโอ้สิบอกหมอรวยดีบ่มันคือหลายคันแท้แก
อืม
นอนคิดนอนอ่านอยู่โอ้บอกเอาส่ำนี้ล่ะ
เออ
อันผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็ถูกเด้เพิ่นสิโทรมาอีกอยู่นี่
แม่นอยู่อืมอันนี้ก็ผีบอกคนคนบอกคือใน
เพิ่นบอกโลด
ให้ฉลาดนี่ก็สูญหาเนี่ย
เพิ่นบอกโลดก็บ่ลดลง
พี่บ่หน
ให้ฉลาดก็ลดสูญหายตัวหนึง
อืม
เขาสิเขียนว่ามันสิหลายตัว
มันสิหลาย
บ่เอาไว้ส่ำนั้นล่ะเดี๋ยวสิเสี่ยงให้ใหม่ดอกเออ
เออเอารถเอาเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิ
รถเอาเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดก็ได้
เพิ่นสิเสี่ยงก่อนเพิ่นว่า
อืม
อืม
นี่ล่ะนอนได้เถียงกันว่าบ่ลงบ่ลงแล้วกันก็ว่า
ก็คือจังอันนี่แหละจังอันเพิ่นหยังก็เพิ่นว่าได้แต่เลียนเครียดบ่ได้เนี่ยบ่ลงดอกเฮา
เออเขียนว่านี่ว่าเรื่องยายยายนั่นก็อยากให้คักแม่ยายแก้วดึงมือไปก็ยังว่าได้ซื้อนะที่แรกว่าสิบ่ซื้อเอาเด้เลขบ้านเราเราดึงไปนั่งอยู่เรือนปันสิบ่ลงทุนอยู่บ่คือมาฮอดเรือนแล้วกลับคืนไปเอาใหม่ได้จั่งใด
เลยถูกติ
เออเลยถูกงวดนี้
เลยถือ แต่ว่าข่อยบอกว่าลงบ่ว่าเรียกบ้านไม่เกี่ยวว่าว่าว่ามันบ่ได้เนี่ยว่าซั่นได้แต่เลียนบ่เอาดอกกันว่า
เด้อ
ได้แต่เลือด
เออ
เอ้ยก็นี่ล่ะมีลุยแล้วเป็นอะไรที่อะไรแล้วสิ
เถียงกันกับแม่ยายแก้วแม่ยายแก้วคือดึงไปเรือนก็แก้ว
เรา เรามักสิบ่เล่าเบิดนะ
อืม
พยายามเล่าเบิดเรื่อยเด้อแต่ว่าพลาดโอกาส
อืม
FC เพิ่นก็อยากซอยอิหยังนี่เพิ่นอยากได้เงินอิหยังนี่
แม่นอยู่
ว่าแต่ว่าเฮา
ก็ย้านเพิ่นว่าเลขหลายๆก็เรียกซื้อบ่ได้นั่นนะ
ก็แม่นคือว่าแหละเนาะ
อืม
บ่ให้บอกข่อยว่ามันเลขติดกันนี่บ่ยากเลย
มันได้คืนหมดซุคันอยู่ก็เลยดีใจอยู่
บ่ บ่เลขมันมันเลขใกล้กันเนี่ยเอาเอาเลขข้างในตัวใด
เออ เลขอยู่ทางในมันหนึ่งหนึ่งหกมันเลขสี่ตัวแม่นบ่หนึ่งหกสามห้าท้ายมันเป็นหกสามห้า
เออ เลขตัวนอกเลย
ลูกตัวน้องมันเป็น537
ถาม เนี่ยมันก็เลขไล่กันพิจแต่แต้มเดียวเนาะ
อืมมันเพราะว่ามันเสียโท่มกันมันก็ได้ขึ้นมาถึงสองคันกุญแจบ่ได้แต่ว่ารถได้ขึ้นหมด
เอาสรุปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เครียด
ศูนย์แล้วติ
ศูนย์แล้วศูนย์นะ
ศูนย์แล้วว่า
ก็
ครับวันนี้
บ่บอก
ยื้อยักยื้อย้อนอยู่ว่าโอ้บอกหมอรวยดีบ่โอ๊ยบ่บอกดอกมันออกไปแล้วหกหารบ่มาออกอีกดอกเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยบ่นั่นตัดใจบ่ซื้อบัด
โอ้ก็ โอ้ยอมรับเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
เออ ก็เลยว่าบ่มาย้ำให้ดอก
ครับก็คือว่าแล้วเนาะ
มันเป็นเลขตัวเก่า
เอาวันนี้เพิ่นบ่เสียงเด้อนะครับเลขนอนหลับเพิ่งหลับเพิ่งตื่นเนาะเขาบอก160แม่นดอก
ค่ะ
เป็นเลข306เนาะ
อืม
กับ23เขาบอกสั่นเลย
อืม
เป็นเครื่องรับเพิ่งตื่นวะ
อืมเขาว่าเอาสองสามไปนำแหน่ว่าซั่นแต่ผู้ใดล่ะว่า
อืมเด้
อืม
เอาเอาคักเด้อพี่น้องเลขแม่ลุยเขาเกี่ยวสงวดเด้นะครับแต่ว่าเฮาเอานำเพิ่นทันใด
ค่ะ
จักเพิ่นสิว่าไปรัฐบาลหรือสิไป
ฟังเล่า
ฝั่งลาวก็บ่รู้เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เต้เอาแต่รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องแต่ว่าไปซิมลาวก่อนหมดแรง
อืม อืมเพิ่
ค่ะ
อ่าโชคๆกันมาเด้อนะครับสำหรับแม่
นก็บ่ได้ว่า ซื้อ
ค่ะ
ลุย
ลาวซื้อไทยเพิ่นก็บ่บอกเราเนาะ
ค่ะ
อืม
ถือว่าแขนนี่ดอกเพิ่นให้งวดนี้เออเพิ่นเพิ่นสามีบอกว่าเอาไทยไปเลย
สามี สามีเพิ่นน่ะ
อ่าเอาผู้ใดมาก็ต้องซื้อเด้อบ่มาก็แล้วไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาขอบคุณแม่ลุยหลายๆเด้องวดนี้ให้
เออ
FC ถือนำไปเที่ยเนี่ย
เออ
เลขกับเข้าสู่งวดนึงเอาบ่ได้จักเที่ย
อืม
FC ก็อยากช่วยเดะเนาะ
เออ แม่ลุยแล้วคนฝันแม่นเด้มันเป็นธรรมดาเด้
ว่าแต่ถูกมา
อ้ายนำได้ก็ได้ก็ก็ว่าเข้าสู่งวดอยู่ทางเอานำบ่ได้ซื่อ
ได้ยินข่าวว่าถูกดู๋อยู่เดะล่ะ
อืมมันคือว่าเนาะดวงซะได้เปิดเนาะ
ค่ะ
เอาวันนี้ก็เปิดให้มันให้รวยยกช่องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ